สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันนะคะ ไม่ได้คุยกันอย่างนี้มาสองวัน ก็พยายามทำแต้มทำสกอร์ให้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ยังเหลือชั่วโมงอีกเยอะมากพันกว่าชั่วโมง <laughs> ก็เลยต้องใช้วิธีการคุยกันเนี่ยแหละค่ะนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ แฟนคลับนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายและคนที่ยังไม่ได้มาเป็น เอฟ ซี นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้กดติดตามก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยคุยกันค่ะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรมาคุยเดี๋ยวตามชมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ กลางคืนก็เย็น เย็นจนรู้สึกหนาวเลยนะคะ แต่เขาก็บอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบสี่ องศา แต่ก็รู้สึกเย็นนะคะ เย็นนอนสบายค่ะ แต่พอสายๆเนี่ยตื่นมาสักสิบโมงแล้วเนี่ย อากาศมันเริ่มร้อน มันก็เลยจะเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเป็นหวัด เพราะฉะนั้นอาหารช่วงนี้นอกจากจะของร้อนๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ สปา เอ่อ เขาเรียกอะไร มักกะโรนีน้ำนะคะ หรือว่า เอ่อ เกี๊ยวหมูเกี๊ยวน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีคล่องๆคอดีนะคะ หรือว่าจะทำให้ของแซ่บๆให้มันโล่งหัวอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยจะทาน <coughs> ทีแรกว่าจะ จะเป็นลาบหมูวันนี้ว่าเอ๊ะลาบหมูทานบ่อยแล้ว งั้นทำยำน้ำตกไก่แล้วกัน เพราะพอดีเรามีไก่นะคะ ซื้อไก่มาเยอะมาก เยอะทั้งหมูทั้งไก่นะคะ นี่ก็เลยค่อยๆเอามาทยอยทำ <coughs> และอะไรที่ว่ามันทำได้เร็ว แล้วก็ทานไม่บ่อยจนเกินไป เพราะถ้าทานบ่อยๆก็จะเบื่อนะคะ เดี๋ยวขอทานน้ำแป๊บ <coughs> ตะเกียงอลาดินค่ะ <laughs> ไปเที่ยวดูไบมานานแล้ว เอ๊ะไปเองหรือใครซื้อมาฝากจำไม่ได้แล้วค่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้ว <coughs> เลยเนี่ยเนี่ยเป็นของต่างประเทศของของซื้อเองของฝากของอะไรเนี่ยเยอะแยะนะคะ ก็เลยเลยนั่นให้ชม มีของเยอะก็บางทีก็ชนหล่นบ้าง บางทีก็ต้องมา เอ่อทำความสะอาดมีขี้ฝุ่น ขนาดเราบ้านปิดหมด รั้วรอบขอบชิดปิดนะคะ ทั้งม่านทั้งอะไรเนี่ยยังขี้ฝุ่นเลยนะคะ ขี้ฝุ่นเล็กๆเนี่ย ถึงได้บางทีเราเป็นหวัดจากไอ้ขี้ฝุ่นเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เป็นหวัดหรอกที่เขาเรียก พี เอ็ม ใช่ไหมคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้เราคือถ้าไม่ถ้าน้ำมูกมีน้ำมูกเพราะว่าร่างกายเราเราจะกรองฝุ่นละอองเนี่ยนะคะ เนี่ยมันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งให้เรารู้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าจมูกเรา ก็คือขี้ฝุ่นเนี่ยแหละค่ะ เราก็บอกขนาดเรามีต้นต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่ช่วยได้มากเลย สแกนขี้ฝุ่นสแกนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีรดน้ำต้นไม้เพื่อไล่ขี้ฝุ่นไปอย่างเงี้ยแล้วก็ดักไม่ให้ขี้ฝุ่นเข้า แล้วก็ม่านอย่างเงี้ยโอ้โหดีมาก ขี้ฝุ่นเกาะเราเห็นแล้วโอ้ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่มีเนี่ยมันเข้าบ้านเรา แล้วเราก็ใช้วิธีตบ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 ใช้แปรงไอ้ไอ้ไอ้ที่ตียุงอะค่ะตบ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 เงี้ยมันก็ออกไปนะคะ เพราะฝุ่นละอองในอากาศมันเยอะมากมันทำให้เราไม่สบายได้ สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยบางทีเราไม่เห็นด้วยตาบางทีเราก็ลืมไปนะคะเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราไม่ดีร่างกายเราไม่สบาย ตอนนี้ต้องรักษาร่างกายอย่างมากนะคะ ถ้าร่างกายไม่สบายเจ็บป่วยนะแล้วเดี๋ยวมันเรื้อรังนะคะ แล้วก็พอเจ็บไปนิดหน่อยก็จะพานเป็นนู่นเป็นนี่ต่อไปนอนนานๆก็กลายเป็น เออเส้นยึดเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทานอาหารบำรุงด้วย วันนี้ก็ถึงได้ทำยำ ยำน้ำตกไก่นะคะ เอาไก่ฉีกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นไก่ต้มเนี่ยนะคะ แล้วก็บีบมะนาวน้ำปลาใส่ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปหน่อย ทำให้คนอยู่ต่างประเทศอยากทานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ของทุกอย่างในเมืองไทยมีนำไปขายต่างประเทศหมด ไม่ไม่ต้องอดนะคะ อยากทานอะไรก็ได้ทานค่ะ ข้าวเมืองใหญ่ๆมีหมดเลย เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าในเมืองไทยในซุปเปอร์มาร์เก็ตเราเนี่ยของบางอย่างไม่มีขายนะคะเขานำส่งต่างประเทศหมด อย่างเช่นเครื่องพะโล้เนี่ย เมื่อก่อนเขาจะมีมีโป๋ยกั๊กมีอะไรที่เป็นทุกอย่างแล้วใส่ในซองนะคะ ซองละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ เขาบอกทำไมในห้างไม่มีขาย บอกอ้าวคนต่างประเทศเขายังซื้อได้ ซื้อได้ กลายเป็นว่าเขาส่งตาออกต่างประเทศหมด ถ้าเราอยากจะได้ไอ้ของแบบนี้ที่เราเคยซื้อนะคะ เราต้องไปเดินตามตลาดนัดหรือตลาดอย่างเงี้ย ตลาดแต่เช้า ตลาดเช้าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมีขายช่วงตั้งแต่ ตีห้าหกโมงเช้าถึงเจ็ดแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี้เราก็ไม่สะดวกที่จะออกไปนะคะ เราก็เลยอาหายากจัง แต่บางตลาดที่เขาเปิดเป็นตลาด เดี๋ยวนี้มีเปิดตลาดอย่างนั้นเยอะค่ะ แถวฝั่งธนน่ะนะคะ แถวจะไปทางอะไรวัฒนานะคะ ออกไปตรงนั้นเขาเขามีตลาดใหญ่ๆเยอะ แล้วก็มีโรงอาหารพอไปที่โอ้โห แล้วก็มีบริการลานจอดรถ แต่ว่ามันก็ไปไกลสำหรับเรา ถ้านานๆทีน้องชายมารับไปเงี้ยโอเค เราก็จะตื่นตาตื่นใจเพราะตลาดเขาใหญ่มาก แล้วก็ทำเป็นที่ทั้งตลาดสด แล้วก็มีทั้งตลาดขายอาหาร เขาก็จะมีหลายชื่อนะคะ มีทั้งกรุงธนใหม่ ตลาดอะไร ตลาดอะไรอะไรชื่ออะไรนะ เป็นเป็นตลาดต่างประเทศไปเลยนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้อาหารการกินเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากในเมืองไทย ขอให้มีสตังค์รับประทานเถอะ ไปขึ้นตลาดยังไงก็จะแพงนิดหน่อยเพราะค่าเช่าที่เขาแพง แต่ว่าเขาก็สะอาดสะอ้าน บูธใครบูธมันนะคะ แล้วบูธเขาก็ใหญ่พอสมควรประมาณสามเมตรนะคะ ก็โอเค ขายของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวนี้มีตลาดแบบนี้เยอะมาก แต่มันจะอยู่นอกเมือง ออกไปทางแถบ <coughs> เอ่อ ฝั่งธนไปแล้วออกเกือบไปจะจะไปถึง เอ่อ นครปฐมอะไรแถวนั้นน่ะนะคะ เยอะมาก เขาเรียกอะไรพระรามพระรามหนึ่งพระรามสองพระรามสามเนี่ยมีตลาดเยอะมากค่ะ แต่นี้เราไม่ค่อยได้ไป <laughs> มันไกลบ้านเรามาก ไกลเกินกว่าที่ว่าอะไรจะไปช้อปปิ้งตลาด ปกติช้อปปิ้งตลาดเขาก็ต้องไปตลาดใกล้ๆใช่ไหมคะ เนี่ยพอคุยเรื่องตลาดซื้อของมันก็เลยเพลิดเพลินคุยได้เรื่อยๆ ผู้หญิงเราอะนะคะ การซื้อของเนี่ยมันเห็นนู่นเห็นนี่ก็น่าซื้อไปหมด ผักสดอาหารสดอะไรทำใหม่ๆร้อนๆเนี่ยมันก็จะอร่อยนะคะ หอม อย่างแรกคือหอมหอมแล้วก็เตะจมูกทำให้เรารู้สึกอยากรับประทานนะคะ ถ้าอยากรับประทานนั่งทานเลยก็ได้ เมื่อสองวันก่อนก็ทานเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเป็นข้าวเหนียวแล้วทำเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกอะไร นึกชื่อไม่ออกนั่นนะคะ ไอ้อย่างนั้นเมื่อก่อนนี้ก็นานๆทีทำขายที เดี๋ยวนี้ก็ทานกันบ่อยหน่อย เขาเรียกขนมอะไร นี่นึกชื่อไม่ออก คงนึกออกนะคะ มีหมูพะโล้ มีไข่เค็ม มีกุนเชียงนะคะ มีข้าวเหนียวปั้นนะเป็นทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นั่นนะอย่างนั้นนะก็เออนานๆทีเขาทำขาย แต่เดี๋ยวนี้ในห้างเขาจะมีขายตลอด ลูกละหนึ่งร้อยบาทก็ประมาณสามดอลลาร์ สองปอนด์ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แพงสำหรับ สำหรับฝรั่งมาเนี้ยอย่างขนมปังแถวหนึ่งก็สี่สิบห้า สี่สิบหกบาทก็หนึ่งปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานกันได้ทั้งครอบครัวก็ไม่แพง ถือว่าอาหารการกินของเราประเทศไทยเราไม่แพงนะคะ เนี่ยถึงได้ใครๆก็มา <laughs> เพราะอาหารเราถูกเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะลงรูปก็คุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนฝูงที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ก็คุยกันสบายๆค่ะนะคะ ก็มาคุยกันบ่อยๆ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีอะไร เออดีๆก็จะเอามานำเสนอนะคะ นี่ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ออกไป เจอเจออะไรเดี๋ยวที่บ้านก็คงจะแต่งเล็กน้อยนะคะ คาดว่าปีนี้ก็อาจจะไป มีงานคริสต์มาสจะไปอีกที่หนึ่งค่ะนะคะ แล้วคงจะได้ถ่าย ถ่ายรูปมาลงให้ชม วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีของเดือนพฤศจิกา พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นวันใหม่เดือนธันวา แล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ปีนึงผ่านไปเร็วค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวก็เลื่อนรื่นเริงสังสรรค์อะไรกันเยอะแยะมาก เดี๋ยวก็คงจะเตรียมทำเอ่อฟรุตเค้ก เค้กเอ่อคริสต์มาสนะ คริสต์มาสเค้ก ถ้าเมืองไทยเราก็เรียกฟรุตเค้กนะคะ ปกติก็ทำทุกปี เดี๋ยวจะลงรูปของปีก่อนๆ ก็เป็นคนทำแล้วก็แจกจ่ายญาติพี่น้องนะคะ ปกติก็ทำประมาณประมาณสิบกว่าก้อน สิบห้าก้อน ยี่สิบก้อนสูงสุดเนี่ยนะคะ แล้ว ก็แจกญาติพี่น้องแจกญาติมิตรที่คุ้นเคยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพื่อยังไงจะลงรูปของปีก่อนให้ชม ปีใหม่นี้น่าจะได้ทำประมาณสักวันที่สิบนะคงจะทำ ทำให้เสร็จแล้วก็ แจกจ่ายกันก่อนคริสต์มาสทุกบ้านจะได้มี พอดีว่าเรา เราเราว่างเราสะดวกที่จะทำเครื่องมืออุปกรณ์ทำพร้อมคนอื่นเขาเขาเขาไม่สะดวกที่จริงไอ้ คริสต์มาสเค้กนี่เป็นเค้กที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยเก็บไว้ได้นาน หลานชายหลานสาวนี่ชอบมาก ชอบแต่เด็กๆ เพราะรสชาติมันหวาน มันต้องหวานค่ะ หวานด้วยน้ำผึ้งหวานด้วยเอ่อเหล้าหมักนะคะ แล้วก็จะหอมแล้วก็มีลูกกงลูกเกดผลไม้แห้งเนี่ยเยอะ เขาก็จะชอบกัน เพราะเดี๋ยวนี้คนก็จะเบื่อเค้กที่มีหน้ามีครีมเยอะๆนะคะ บางทีก็ทานบ่อยแล้วในโอกาสต่างๆ วันกงวันเกิดหรืออะไรเงี้ย ที่ขายกันก็มีเยอะมาก ฟรุตเค้กนี่ก็นานๆทีทำครั้งหนึ่งก็เฉพาะปีใหม่เดี๋ยวต้องทำแน่ๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะโอหารูปมีโอกาสแล้วจะหารูปมาใส่ให้ชมก่อน แล้วเดี๋ยววันทำจริงก็ค่อยถ่ายกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาเท่านี้นะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ